ดีครับพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มีสายกวนยาเข้ามาเส้นหนึ่งนะฮะสายกวนยา สำหรับเครื่องพ่นยาสามสูบนะฮะ ก็เป็นตัว สวยนะเนี่ยหมุนอยู่เห็นไหม หมุนหมุนตรงนี้หมุนตรงนี้ปึ๊บปึ๊บตรงนั้นหมุนวืดวืดอ่า ความยาวก็น่าจะประมาณสักสามเมตรนะ ประมาณสักสามเมตรสภาพดีเลยสภาพดีเลยนะครับใบพัดสามใบเอาไป สองพันห้าร้อย นะครับรวมส่งให้แล้ว ซื้อใหม่แพงนะครับ เราของใหม่เราก็มีขายนะ แปดพัน กว่า แต่นี่เอาไป สองพันห้าร้อย นะ ก็จะมีรอยถลอกนิดๆเดียวมันถลอกเฉยๆนะมันไม่ได้แตกรั่วซึมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับมันร่องรอยการใช้งาน แต่ใบพัดอะไรพวกนี้ยังสวยอยู่เลย นะครับมีมาเส้นเดียวนะครับผมจำไม่ได้ว่าใครสั่งไว้บ้างแต่ แต่หลายท่านหลายท่านก็ ไวใครไวมันนะฮะ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ถ้าพี่จะใช้อยู่แล้วก็ ประหยัดเงินไปเยอะเพราะว่าของใหม่มัน แปดพัน กว่า อ่าหนึ่ง มีเข้ามาหนึ่งเส้นหนึ่งเส้น สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งครับสวัสดีครับ